เราขึ้น bet เลยละกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ จัด bet สองร้อยไปเลย ไปสามสิบหมุนนะครับ เทอร์โบด้วยนะทุกคน แรกร้อยยี่สิบ เอา โดดไหม โดดดีครับผม โอ้โห โดดไวอยู่ โดดไวอยู่ครับผมมา หมุนฟรีแปดครั้งนะครับ กับโบนัสเกม ถือว่าเอาเรื่องดอกแรกก็โดนเลยครับผม ในสองพันสี่ ยังไง การหมุนครั้งที่สอง มันต้องห้าอันขึ้นไปนะครับ ถึงจะเข้าตั้งแต่ห้า อุ้ยโห หมื่นหนึ่งตัวแพง แต่ไม่เคยติดเลย เออ เนี่ยเต็มลายครับผม ปรับปรับประมาณหกเจ็ดพัน แปดพันนี่หว่า ยังไง ถือว่ามาเร็วนะครับผมรอบนี้ ปรับเขาให้ โอเค ครั้งสุดท้าย เป็นยังไง เออ มาอีกหนึ่งรอบนะครับผม แต่นี่ตัวน้อย